เคยไปแต่ตอนเป็นเหมาตอนตอนผมเป็นอย่างนี้ไม่ได้ไปเลย
โดนบ้างไหม
นะ
วันนั้นผมไปโอ้โห ไปก็พานั่งครึ่งวันไม่กินเลยโอ้โหกลับบ้านเลย โคตรตาย
นี่กันปลาปลามัน
โอ้
ปลามันนอกมันช็อตได้
แต่ว่าแกก็ปล่อยปลาตลอดเลยนะ
บอกแต่ว่าปลาปลามันช็อตได้ช่วงนี้มันเช็ดเป็นแทบทุกบ่อยิ่งบ่อเหมาด้วยนะเสี่ยง เสี่ยงปลาไม่กินในบ่อเหมา หน้าดิน ฝั่งตรงข้ามกับร้านน้า
อ่า
น้าอยู่ฝั่งนี้น้าอยู่ฝั่งบิ๊กซี
โอ้
น้าบิ๊กซีสามแยก ไอ้นั่นมันอยู่ฝั่งเนี่ยร้านน้าแดงเขาอยู่ในพระประแดงรังสิต แล้วเขาขายพวกคันหน้าดินพวกอะไรเนี่ยน้ำมันจะมีแต่ที่ล้วน น้าที่อยู่กับที่ หน้าดินน้ำไม่ได้หมดเลย
เห็นพี่มันบอกเชื่อมคันอยู่ตรงนั้น เชื่อมคันทำไมผมไปไม่เห็น
ในตลาดนัด ตลาดนัดตลาดนัด
ก็ ขาย
ไปเข้าไปในตลาดซ้ายซ้าย มองไปที่ร้านนี้
ร้านน้าก็อยู่ตรง เยื้องๆกันเลยตรงข้ามกันเลย
ไม่ร้านน้าอยู่ คนละฝั่งถนนไงร้านอยู่มาทางนี้ซอยโรงหนังเก่าอ่ะ
อ๋ออยู่ฝั่งนี้แต่เขาอยู่ฝั่งนู้น
เออ เออเขาอยู่ฝั่งรังสิต ลอยปลาดินลอยครับลอย ลอยทุกตัวครับคันนี้
เห็นนักเห็นนักขวัญแกพูดหลายรอบแล้วผมไม่ได้ไปสักทีเลยจะไปจะไป
ทุกวันอ่ะสงกรานต์ก็หยุดหลายวันนะกลับนะกลับบ้านก็หยุดทุกวันอ่ะ
อยู่พักเลยครับ
ไม่ได้กลับบ้านเหรอ
อย่าพูดเลยว่ากลับบ้าน โควิดอยู่บ้านเต็มเลยตอนนี้โอ้โหไปไหนไม่ได้เลย
เดี๋ยวนะต้องกลับพ่อแม่ยังอยู่ก็ต้องกลับ
ว่าจะกลับก็ กลับไปก็เสี่ยง ลงมาก็เสี่ยง กลับไปดีไม่ดีเขาไม่ลงมาให้กักตัวอีกกลับไปก็ต้องกักตัวอีก ก็ปีหน้า
โรงงานโรงงานบอกให้กักตัวใช่ไหม
ใช่ครับ บอกโอ้งั้นผมงั้นผมก็ไม่กลับงั้นน่ะ กลับไปก็กักตัว
ใช่
ลงมาก็กักตัวอีก ตายพอดี ซื้อไปไปซื้อตัววางคันโอ้โหเจ็บหนักเลยผม สามร้อยกว่าสี่ร้อยอ่ะ
ที่วางคัดอ่ะ ที่วางคัด
เนี่ย โลดเนี่ย
เป็นไรสแตนเลส
เออนั่นสแตนเลสนี่เนี่ย
สีขาวอ่ะ
เออ
ร้านน้าขายร้อยห้าสิบบาท
เกือบเก็บ ตาย
น้าขายร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยโอ้โห แพงมากโลแพงมากผมไม่เคยซื้อของแพงขนาดนี้
กินกู วัวครับ วัวเอากู วัวครับ อ่า ไอ้โอ้กินแน่นอน จะสองแสน ปาก น่าดูนะครับนี่ครับ ไซโลนะครับนะนะไซโลนี่บินทุกบินทุกตัวครับ โอเคครับ อ่าสวัสดีครับนะนะก็ นานาที่ตกบ่อเหมานะครับ ก็แนะนำเลยนะครับรุ่นนี้นะครับนี่ครับ ม่วงมหากาฬนะครับ สิบสอง เอช นะครับนะนะ คันมี action นะครับนะนะไม่ใช่ว่าแข็งกระโดกนะครับนะนะลงสวยด้วยครับไม่มีสะดุดครับ นี่ครับ นะนะที่ตกตกลังตกตกปลาเกี่ยวนะครับนี่ครับ นี่ครับ ทำไมคันถึงมีน้ำหนักครับนะนะนะนี่ครับเขาทำจุดถ่วงครับตรงนี้หนักมากครับนะนะเนี่ยครับ เนี่ยครับถ้าถอดออกแล้วจะเบาครับถ้าเป็นสเปคจากโรงงานครับมันจะแค่ร้อยสามสิบเอ็ดกรัมคือมันเป็นสเปคแบงค์เปล่าครับนะนะดูแบงค์ครับนี่ ให้ดูแบงค์ครับเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับนะนะ ผม test วันนี้นะครับจากที่ test นะครับปลานิลไซส์โลกว่านี่บินทุกตัวครับ ใส่สายก็สิบห้าปอนด์นะครับแม็กซิม่านะครับ ปลายก็ปลาใหญ่นะครับนะปลายนี่ครับเห็นไหมครับ ปลาใหญ่นะครับแต่ลงนะครับ action ลงนะครับไม่ใช่ไม่ลงนะครับนะนะ action ก็ยังลงนะครับลงสวยครับ นะนะสายเหมาครับสายงัดสายล้างปลาเกี่ยวนะครับนี่ครับ ม่วงมหากาฬนะครับนะนะ สามจุดหกก็ ราคาอยู่รวมส่งก็พันสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะนี่ครับ ดูครับ สวยงามครับคันก็ไม่ไม่ใหญ่นะครับนะโคนคันก็ไม่ใหญ่นะครับ นี่ครับ สนใจก็ทักแชทมาครับนะสินค้ามีพร้อมส่งครับผม ก็ขอบคุณนะนะที่ติดตามนะครับก็ คลิปทุกคลิปนะครับนะที่ผมทำนะครับก็ลงไว้ใน YouTube นะครับนะบางท่านดูในเพจก็ อาจจะมีโพสต์ส่งของโพสต์ของเข้าอะไรเข้าก็อาจจะเลื่อนหาดูคลิปไม่เจอครับก็เข้าไปดูในคลิปใน YouTube นะครับ JOE LEW CHANNEL นะครับนะเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะขอบคุณครับผม